สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับเกม Cabal M กันอีกครั้งนะครับ ก็ จากคลิปคราวก่อนที่ผมทำคลิป ย่อยมอเตอร์ไซค์บูเช่าไปนะครับ ที่มีอยู่ในฝากขายเป็นมอเตอร์ไซค์บู เช่า เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนดีกว่า เป็นมอเตอร์ไซค์บูเช่าเนาะอยู่ในแท็บ Special ก่อน แล้วก็ไปที่ Time Sale ทีเนี้ย มันมีคำถามว่ามอเตอร์ไซค์บูที่ เช่า 75 gem เนี่ย ตอนที่ผมทำคลิปย่อยออกไปเนี่ย มันเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่า แล้วบางคนก็ว่า มันมีคนโดนแบนนะ จากการย่อยมอเตอร์ไซค์ไป เนื่องจากมันเป็นบั๊กของเกม อันนี้จากที่ผมหาข้อมูลและจากที่มีการคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของผมเนาะ มีการยืนยันแล้วว่าไม่ใช่บั๊กของเกมนะครับ ก็คือ ในกิจกรรมประกาศในหน้าเว็บของเกมเนี่ย เขาจะประกาศเลยว่ามีมอเตอร์ไซค์เช่าตัวนี้มา ซึ่ง มันสามารถแยกได้หรือย่อยได้นั่นเอง ก็คือมอเตอร์ไซค์เนี้ยมันสามารถเอามาแยกไอเทมได้นะครับ แล้ว ทีนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างข้อมูลให้ข้างๆนี้นะ โอเคนะครับ ทีเนี้ยมีคำถามอีกคำถามหนึ่งคือมอเตอร์ไซค์บูเนี่ย แล้วถ้าเราบวก 13 ขึ้นไป มีโอกาสได้กันแตกไหม ซึ่งอันนี้ผมบวกไปแล้วครับ ผมบวกถึงบวก 15 แล้วก็ ลองเช็คตัวนี้ดูแล้วนะ ว่ามันมีโอกาสได้กันแตกไหม ก็คือเดี๋ยวผมกดให้ดูเลย คำตอบคือไม่ได้นะครับ มันเหมือนกับว่าเขาล็อกตัวนี้มาแล้วว่า มันจะมีโอกาสได้แค่ใบออฟขั้นมีเดียม 1ถึง0ถึง1ใบเท่านั้น และ Material Core ใบ1ถึง10 รวมแล้วก็ Upgrade Core Frost Core 1ถึง20 ก็คือมันจะแตกต่างกับมอเตอร์ไซค์บูที่มีขายอยู่ในฝากขายนะครับ ซึ่งมอเตอร์ไซค์บูที่มีอยู่ในฝากขายเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อน คราวก่อนที่ผมทำคลิปไปเนี่ย มันราคาอยู่ที่ประมาณ 30 29ถึง 30M แต่ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ถูกสุดนี่น่าจะราวๆ 40M นะครับถ้วนๆ ก็คือ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์บูธรรมดาเนี่ย โอกาสที่มันจะได้ก็คือ มันจะได้ อัปเกรด core medium ใบ option medium เนาะขอโทษครับ ใบ option medium 0ถึง1ใบ แล้วก็ใบ option high 0ถึง1ใบ แล้วก็ material buy แล้วก็ upgrade core นี่ก็คือได้เท่ากันโดยเฉลี่ยเนาะ ซึ่งโอกาสได้ใบ off medium แล้วก็ high มันจะมี high เพิ่มเข้ามาด้วย ก็คือมันจะมีข้อแตกต่างกันตรงนี้ระหว่างมอเตอร์ไซค์เช่าที่เราเอามาย่อยกับมอเตอร์ไซค์บูที่เราเอามาย่อย นะครับ ก็สรุปแล้วคือการันตีว่ามอเตอร์ไซค์เช่า สามารถย่อยได้ ตามประกาศเกม แล้วก็ สำหรับใครที่เช่ามาเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าก่อนมันจะหมดอายุก็กดย่อยดีกว่า เราจะได้ พอเรายังจะพอจะได้ค่า อย่างน้อยเราก็ได้ Material Bike มา ซึ่งเดี๋ยวผมเช็คราคาให้ ว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ ตอนที่ผมซื้อมา Material Bike นี่ รู้สึกจะ 16M ขายไป 16M ส่วนตอนนี้นี่ Material Bike ราคาลงอยู่ที่ 6M นะครับ 6M ราคาโดยเฉลี่ย 6M ราคาร่วงมากนะ คาดว่าน่าจะมีคนย่อยเยอะในตอนเนี้ย ของมันเลยล้นตลาดนะครับ ก็วันนี้ จบกันไปก่อนเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามหาคลิปดีๆมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ